สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาเด้อจ้า มื้อนี้เมนูของแม่พลอยแม่นอิหยังน้อ เมนูมื้อนี้ก็มีชื่อว่าสลัดมังสวิรัตินั่นเองเนาะ มื้อนี้แม่พลอยก็ได้ยำสลัดนะคะ ใส่ไข่ดาวสองใบนั่นเอง ต่อมาแม่พลอยก็มาลวกเส้นขนมจีนของเรนูนะคะ มื้อนี้แม่พลอยก็สิใส่เต้าหู้ขาว แล้วก็เห็ด แล้วก็ผักกาดขาว คือผักกาดดอกหั่นแหมสู่เจ้า หลังจากลวกเส้น ลวกผัก อิหยังหมดแล้ว แม่พลอยก็เตรียมปรุงแล้วเด้อบัดนี้นะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวฝาเขียวของแม่พลอยนั่น เพราะแม่พลอยสิทานซีอิ๊วตลอดชีวิตเด้ แซ่บนัวแฮงเนาะ หลังจากใส่ซีอิ๊วเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะ น้ำกระเทียมดองใส่ไปเลยจ้านะคะ หลังจากใส่กระเทียมดองแล้ว ยังขาดอะไรคะพี่น้องป้องปาย ขาดพริกขั่วของแม่พลอยนั่นเองนะ มาดูกันเด้อว่า ตักพริกที่แม่พลอยเจียวไว้เรียบร้อยหนึ่งช้อนดูนะว่าแม่พลอยทานรสจัดขนาดไหนพี่น้องป้องปาย จากเส้นขาวๆแบบนี้เดี๋ยวสิกลายเป็นสีแดงไปเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าไผกินเผ็ดกินรสจัดเหมือนแม่พลอยแน่ ถ้าบ่รสจัดบ่เผ็ดแม่พลอยบ่กินเด้พี่น้องป้องปาย เพราะมันบ่แซ่บนั่นแหละ มันบ่แซ่บเลยถ้าบ่เผ็ดนะ เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ เป็นสีสันสีแดงขึ้นมาบ่ น่ากินบ่นี่ แซ่บอีหลี บอกคำเดียวว่า ทั้งแซ่บทั้งนัว ทั้งแซ่บทั้งนัวนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มากินนำกันเด้อจ้า แม่พลอยก็ทำยำขนมจีนเรนูมังสวิรัติเช่นกัน เพราะใส่เต้าหู้ไข่ขาวนั่นเองนะคะ เต้าหู้ไข่ขาวนี่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อร่อย บอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็ผักกาดลวกใส่เลยนะคะ คลุกให้เข้ากันได้ที่แล้ว แม่พลอยก็เตรียมคลุกๆเข้าแล้วก็สิมาชิมให้พี่น้องดูว่ามันแซ่บขนาดใด อาหารการกินของแม่พลอยแต่ละวัน แม่พลอยจะทานแต่เส้นตลอดนะคะเพื่อนๆ ไม่ทานก๋วยเตี๋ยวก็ทานยำ ไม่ทานยำก็ทานมาม่าใส่ไข่ ทำสุกี้ประมาณนี้ แม่พลอยบอกแล้วว่าเรื่องกินบ่ใช่ปัญหาเด้ เพราะว่าตอนนี้คลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้ว มาซิมเบิ่งเนาะว่าแซ่บบ่ โอ้ยแซ่บแฮง ว้ายรสจัดมากกลมกล่อมอร่อยสุดๆค่ะมาเด้อจ้า